นะ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกถึงเก้าสิบแปดอย่างเงี้ยจะเรียกมันว่าอะไร
ผลรวมจำนวนนับ
เออเรียกว่าผลบวกจำนวนนับเก้าสิบแปดพจน์แรก นะครับ ก็นึกถึงสูตรมันก่อน ผลบวกจำนวนนับ n พจน์แรกใช้ n คูณ n บวกหนึ่งหารสองตอนนี้ เก้าสิบแปดพจน์แรก ค่า n ก็คือเก้าสิบแปดนั่นเองนะ โอเค ส่งค่าไปเลย n คือเก้าสิบแปด n บวกหนึ่งก็ต้องเป็นเก้าสิบเก้า นะครับแล้วหารที่สองอืม สองไปตัดได้สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าคูณเก้าสิบเก้า เก้าซ้ำ พวกเก้าซ้ำเก้าเก้า เก้าเก้าเก้า เก้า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 อะไรพวกนี้เนาะ คูณคนอื่นที่จำนวนหลักเท่าเท่ากัน อ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเอาเก้าเก้าคูณด้วยเอ่อสามเจ็ด ให้ลดค่ามันลงหนึ่ง เหลือสามหก แล้วใส่คู่ครบเก้าเอาใหม่กูเปลี่ยนเอาอันนี้เป็นสามเอาไปคูณกับสามห้าแล้วกัน ลดค่าลงหนึ่งก็จะเหลือสามสี่ เห็นไหมครับแล้วใส่คู่ครบเก้าของแต่ละตัวคู่ครบเก้าของสามคือหก คู่ครบเก้าของสี่คือห้า โอเคนะ เก้าเก้าเก้าสมมุติว่าคูณด้วย เอ่อสองเจ็ด สองเจ็ด เก้าอ่าสองเจ็ดเก้าเด็กๆว่า มันจะได้อะไรก่อนลูก
สองร้อยเจ็ดแปด
เออสองเจ็ดแปดก่อนเลยเนาะ อ่าแล้วลูกก็ตามด้วยคู่ครบเก้าของมันเนาะ สองเจ็ดแปดคู่ครบเก้าลูกไล่มา
สอง หก
คู่ครบเก้าของสองคือ
เจ็ด
เจ็ด คู่ครบเก้าของเจ็ดคือ
สอง
สอง นึกออกยังนึกออกยังคู่ครบเก้า คู่ครบเก้าของแปดคือ
หนึ่ง
หนึ่ง แปดรวมกันหนึ่งได้เก้า งงงไหมลูกงงงเห็นคู่ครบเก้าไหม อ่ะงั้นเรามาตอบคู่ครบเก้ากันก่อนหนึ่งรวมกับใครได้เก้า
รวม แปด
แปดเออหนึ่งคู่กับแปด ศูนย์รวมกับใครได้เก้า เก้า คู่ครบเก้าของศูนย์ก็คือเก้าคู่ครบเก้าของเก้าก็คือศูนย์เออคู่ครบเก้าของสาม
หก หก
ตั้งหลักดีๆเออสามต้องบวกหกมันถึงจะได้เก้า คู่ครบเก้าของสอง สองรวมกับใครถึงจะได้เก้าเจ็ด คู่ครบเก้าของห้า
สี่
เออ อ่ะลองมาดูอันนี้สักอันหนึ่ง อ่ะ บอกมาเลย
แปด
เออ จับลดลงหนึ่งก่อนใช่ไหม แล้วเติมคู่ครบเก้า คู่ครบเก้าของหนึ่ง
แปด
คู่ครบเก้าของสอง
เจ็ด
คู่ครบเก้าของสาม
หก
คู่ครบเก้าของสาม เออเนี่ยครับคำตอบ เข้าใจนะเออเออมามางั้นมาดูอันนี้กันสี่เก้าคูณกับเก้าเก้า ว่ามาลูก
แปด
สี่แปดลดค่าสี่เก้าลงหนึ่งเหลือสี่แปดแล้วใส่คู่ครบเก้าใช่ไหมครับ ห้า คู่ครบเก้าครับ
หนึ่ง
เออเนี่ยเสร็จแล้ว